ကံနာဟေတုံဓမ္မပဋိစ္စနာဘဝနာယပါတပဟေတုကံနာဟေတုံဓမ္မပဋိစ္စ
ก็คงต้องจากจากลาครับไปจริงๆแล้วล่ะก็ดึกแล้ว
နာသ ဝိ တကံ နာ ဟေတုံ ဓမ္မ ပဋိစ္စ
โอ้โห มาวันนี้คุ้มมากครับ
နာ အဝိတကံနာဟေတုံဓမ္မပဋိစ္စ
ไม่แน่ใจนะครับ
နာ သဝိจาရံနာဟေတုံ
กลิ่นหอมอะไรอ่ะเทนเนี่ย
ဓမ္မ ပဋိ စ္စ
ครับ
နာအဝိ
กลิ่นหอม
จา ရံ
น้ำหอมดอกไม้นะ
နာဟေ တုံဓမ္မ ပဋိ စ္စ
น้ำหอมครับอาจารย์น้ำหอมมาจากที่ไหน
နာသ ပိ တိ ကံနာဟေတုံဓမ္မပဋိစ္စနာအပိတိကံနာဟေတုံဓမ္မပဋိစ္စနာပိတိသာကတံနာဟေတုံဓမ္မပဋိစ္စနာနာပိတိသာကတံနာဟေတုံဓမ္မပဋိစ္စ
จากพระอาจารย์หรือเปล่าครับ
นี่เขาบอกว่า
နာသုခသာကတံ
ถุงเท้าคู่ละยี่สิบบาท
နာ ဟေတုံ ဓမ္မ ပဋိစ္စ
นี่ขวดน้ำ ผมก็ไม่รู้ เบิกบานชีวิตชีวากลางตามกำลังศรัทธา
နာနာသုခသာကတံ နာ ဟေတုံ ဓမ္မပဋိစ္စ
น้ำกินนะ ก็
နာဥပေက္ခသာ ကတံ
ไม่คิดว่าจะได้มา
နာဟေတုံဓမ္မ ပဋိ စ္စ
เห็นขนาดนี้ อีกด้านหนึ่ง
နာနာဥပေက္ခသာကတံနာ ဟေတုံ ဓမ္မ ပဋိစ္စ
จะเห็นว่ามีเจ้าหน้าที่ ตำรวจ มา ดูแลก็คือมีคณะสงฆ์มาจากต่างถิ่นครับ
နာ ကာမ ဝจ ရဏဟေတုံ ဓမ္မပဋိ စ္စ
อันนี้ รถเริ่มเงียบแล้วครับ นักท่องเที่ยวเริ่มไม่มีแล้ว ผมตอนนี้
နာနာကာမဝ จရံ
ต้องหาก็คือ
နာဟေတုံဓမ္မ ပဋိစ္စ
ที่นอนครับ <laughs> ผมจะเห็นค้างคาวบินอยู่ข้างบนสาดใส่แสงไฟ
နာ ရူပဝ จရံ နာ ဟေတုံ ဓမ္မ
จริงๆเขาก็มีทุกที่แต่ตรงนี้มีแสงไฟตัด
ပဋိ စ္စ
ใส่ก็เลยมองเห็นชัดเจน
နာနာရူပဝจရံ
สำหรับด้านนี้ก็
နာ ဟေ တုံဓမ္မ ပဋိစ္စ
เอาดีครับ <laughs> สวยงามจนไม่อยากหนีเหมือนกัน
နာ ရူပ ဝจ ရံ နာ ဟေတုံ ဓမ္မ ပဋိစ္စ
ด้านนี้ก็เข้าไปได้นะครับ ด้านล่างแต่ด้านบนน่าจะปิดแล้ว ปกติถ้าไม่มีงานจะไม่ได้เปิดไฟนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปรุ่นเลยก็คงพอแล้วครับเพราะผม
နာနာ အရူပ ဝจ ရံ
ถ่ายไว้หลายคลิปมาก
နာ ဟေတုံဓမ္မပဋိစ္စ
ก็ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้มาเจอครับ
နာပရိ ယ ပနံ
วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว
နာ ဟေတုံဓမ္မပဋိ စ္စ
ในเวลา
နာအပရိယပနံနာဟေတုံဓမ္မပ ဋိစ္စ
ไม่แน่ใจว่าใส่รองเท้ามาถูกคู่
နာနေယ နိ ကံ
น่าจะของเราเองนะมั้ง
နာဟေတုံဓမ္မပ ဋိစ္စ
ทำไมดูหลวมๆอย่างเงี้ย
နာအနေယနိကံနာဟေတုံဓမ္မပ
ขอเข้าไปใหม่ ผมไม่แน่ใจ
နာ နိယ တံ
เอารองเท้าผิดออกมาก่อน
နာ ဟေတုံဓမ္မပဋိစ္စနာအနိယတံ
เพราะมันใส่เลยเลย
နာ ဟေတုံဓမ္မပဋိစ္စနာသဥတ္တရနာဟေတုံဓမ္မပဋိ စ္စ
เพราะว่าผมใส่รองเท้า
နာနုတ္တရနာဟေတုံ
ผมว่าผมใส่รองเท้าไข่ผิดไปแน่ เหมือนกันเลยเกิน หายละ แต่นี่ไม่เข้าเท้าครับ อันนี้เข้าเท้า คู่นี้แน่ๆ เหมือนกันเลย ใส่รองเท้า น่าจะคู่นี้ครับ ยังไงก็ขอให้เป็นรองเท้าตัวเองแล้วกัน พี่มากับคณะพระสงฆ์หรือเปล่า มาเที่ยวเหมือนกันเลยครับ
ค่ะอยู่พักอยู่
โอ้พักนี่ โอ้โชคดีมากเลย
พักด้านหลังเนี่ย
<laughs> เลยครับ เออผมก็นึกไม่นึกว่าจะโชคดีขนาดนี้ เพราะปกติเขาจะปิดหกโมงเนาะ
ค่ะเขามีงานถึงพรุ่งนี้นะคะเห็น
มีมีงานครับ วันนี้ก็เลยเปิด
อ๋อ
ปกติหกโมงเขาจะปิดแล้ว แล้วไฟถามพี่เมื่อกี้เขาก็ไม่เปิดนะกลางคืน
ไม่เปิด
มีเปิดวันนี้
มาโชคดี
โชคดีมาก
ได้เห็นแสงไฟอะเนาะ
ครับ
แสงสวยด้วย
เออ ทางโน้นก็ร้านพี่โนลาเต้ก็สวยเนาะ ทางด้านร้านค้า ดูไงก็ไม่เบื่อครับ อ่า อ๋อ อีก อีกอย่างหนึ่งพอ ก็เดินแล้วภาพจะมัวครับ อีกอันหนึ่งภาพ ภาพจะสว่างชัดอยู่ เวลาเดินก็ ก็ชัด ดูนะครับ นี่ผมจะเดินหารถแล้วนะครับ ผมก็คงจะพอแล้วก็เยอะมาก <laughs> โอ้โห โชคดีมาก ถ้าใครมาพรุ่งนี้มีอีกวันนะครับ รายการนี้เปิด
နာယတုဓမ္မောဥပจติเหตุปัจจย ဟေတုယတွေအဝိကတိတွေ
ก็รถก็ไม่มีที่จอดรถก็ดีครับวันนี้ เนี่ย กำลังเดินจากมาจากมา กับความสวยงาม ก็จะอยู่ท่านเลิกก็คง <laughs> พี่คนที่คงจะขับรถที่วัดนี่ครับ เขาก็แซว ถ่ายคลิปยาวเลยนะว่างั้น พลังศรัทธา รถว่างเลยครับ <laughs> อันนี้ถ้าเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์เนี่ย แถวนี้จะเดินแทบไม่ได้นะครับ คนเยอะ เนี่ย ผมก็มาถึงรถ พอดีหน้าร้าน ก็ปิดพอดีอ่ะ ผมก็เลย มีที่จอดรถ เนี่ย ศิลปินเดี่ยวครับ โชคดีมากครับ คงหาโอกาสแบบนี้ไม่มีอีกแล้ว วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วครับ คงไม่มีโอกาสแบบนี้อีกแล้ว นะก็คงจะจบคลิปไปเพียงแค่นี้ครับ นี่ก็ได้เยอะละ